สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ เจ้าแม่รถคอกแห่งประเทศไทยค่ะ มีสองสาขานะคะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่อำเภออรัญประเทศนะคะ ทางตลาดโรงเกลือนะคะ สาขาสองนะคะ อยู่ที่ชลบุรีนะคะ บ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองค่ะ เจ้าแม่รถคอกนะคะ อย่างเซลโยนะคะ จัดให้จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ ฟรีเพลาลอยนะคะ คันละ หนึ่งแสนบาทนะคะ จัดให้สามคันค่ะ วันนี้บอกเลยใครที่อยากได้เพลาลอยนะคะ ไปไปจัดเต็มระบบกันเลย ว่าจะสุดยอดขนาดไหน ไปเลย
Flow like water, so I'm going mainstream. Yup. I'm going mainstream. Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream.
จัดเต็มระบบไปเลย ใครอยากได้คันไหน รีบจองนะ อยากได้โทรหาเซลโยได้เลย รถคอกเพลาลอย บอกเลยนะ จัดให้คันละแสนวันนี้สามคันที่ยืนอยู่เนี่ยสามแสนใครอยากได้นะโทรเบอร์โทร ศูนย์เก้าเก้า สองสี่สอง หกห้าห้าหก เจโยรถคอกจัดให้หนัก จัดให้เต็มทุกคันบอกเลย ใครที่อยากได้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้เซลโยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Yeah.
โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนอื้อฮัลโหลอยากได้รถใส่นี่มีหม่องใดแนะนำแหน่บ่ออกง่ายๆเอกสารบ่ยุ่งยากบ่มีอยู่บ่ไหนไปเบิ่งดู
จอดเลยจ้า จอดมองนี่เด้อ
สวัสดีจ้า
อ่ากินน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวเปิดไฮอ่ะบอ
ได้คันใดออกง่ายแน่
เบิร์ดนี่ล่ะอยากได้คันใดเลือกเอา ออกง่ายสุกคัน
บ่ปะ
ไป เอาเซ็นเลย มือเดียวอนุมัติรับรถเลย
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย